สวัสดีครับ ผมกบนาครับ เมื่อนี้ครับผมมีตัวเลขล่าสุดจากเเม่ตั้มครับ มาเล่าให้ฟัง เเม่ตั้มล่าสุดเมื่อกี้ที่ว่าผมเอาคลิปของเราลงเนาะอ่า เอาคลิปย้อนหลังให้ทุกคนได้เบิ่ง เลขของเราครับเข้าเลขสามตัวโต๊ดครับ คือเลขเก้าหนึ่งศูนย์ที่ว่าเพิ่นฝันเห็นบ้านฝันเห็นบ้านเก่าฝันเห็นเงี้ยครับ ของเราเขาเลขสามตัวมาสองครั้งแล้วนะครับของเเม่ตั้ม งวดนี้คือเราฝันเห็นรถขนเงินครับ รถขนเงิน มีคนหนึ่งครับฝันเห็นรถขนทอง เเม่ตั้มฝันเห็นรถขนเงิน ความฝันของเราครับฝันลักษณะเหมือนกันกับหลายๆคนเลยตัวเลขก็ใกล้เคียงกันนี่แหละครับเราฟังเหมือนอะไร มันแปลกกับตรงที่ว่า เราฝันหลังจากที่เลขออกเลยครับ เราฝันว่า เราไป เฮ็ดธุระอยู่ในตัวจังหวัด ผมก็เลยถามว่า ไปเฮ็ดธุระนี่คือไปเฮ็ดเกี่ยวกับหยังครับผมก็เลยแบบซอกแซกหน่อยนึงครับ คือเราบอกว่า เราสิไป เอาเงินไปเข้าธนาคาร ความฝันเด้ แล้วก็ไปยืนอยู่หน้าธนาคาร ยังบ่ได้เอาเงินเข้าธนาคารนำแล้วก็เราก็เห็นรถขนเงิน ออกจากธนาคารนั่นแหละแล่นไป ปกติรถขนเงินจะต้องเป็นตู้ทึบ นั่นบ่ครับแต่ในความฝันคือมันเป็นเหมือนกับรถตู้ที่ว่าบ่มีกระจก คือมันเหมือนกับกระจกใสเลยเหมือนกับกระจกใสเลย คือข้างในมองเห็นเลยว่าเป็นเงินเงินเต็มรถเลยครับมีแต่แบ่งพัน เป็นตับๆเลย ปกติส่วนใหญ่คือชีวิตจริงคือรถขนเงินจะเป็นตู้ทึบๆๆอย่างที่คนเห็นประมาณนั้นครับชีวิตจริงแต่ในความฝันเเม่ตั้มมันบอกว่า มันเป็นรถตู้แต่กระจกนี่ใสกิ้งเลยแนบเห็นเลยว่าข้างในเป็นจำนวนเงินเงินเยอะมากแต่ถ้านั่ง นั่งไล่นะ โอ้คือสิเป็นร้อยล้านล่ะบ่ล่ะว่า มันมันเต็มมันเต็มรถเลย น่าจะเป็นร้อยล้านเลยนะ เเม่ตั้มร้อยล้าน งวดนี้ บ่แน่ครับเราฝันเห็นเงินเนาะแต่ไม่ใช่เงินเเม่ตั้มนะครับหมายถึงว่าเป็นเงินผู้อื่นแล้ววะ แล้วก็ยื่นอยู่หน้าหน้าธนาคารเพื่อที่จะรอให้เขาเปิด เราสิไปใส่บริการมาเอาเงินไปฝาก แต่ว่าในความฝันคือไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองไปฝากเงินเท่าไหร่แต่ที่แน่คือจำได้ว่ายืนแล้วเห็นรถขนเงิน ขับออกมาจากธนาคารแล้วก็เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่าเงินเยอะมากในรถ แถมมาจอดคือมาจอดอยู่ต่อหน้าต่อตาของเเม่ตั้มครับ แต่ว่าหัวมาจอดอีกอย่าง แต่ทีเนี่ยคือเราบอกว่าเงินในมือเรานี่คือนิดเดียวแต่ว่าตรงต่อหน้าคือเงินเยอะมาก แล้วก็ถามเขาได้ว่าเอาเงินไปจากเอาเงินไปใส่ เสียเอาเงินไปหยังจ้ะนะแล้วก็ถามเขาแต่กับวิ่งไปตอบเราครับ เราก็ฝัน คลับคล้ายคลับคลาว่าประมาณนี้ เพราะว่าเราบอกว่าหลังจากนี้แม่เขาไปธนาคารแล้วก็ไปเฮ็ด ธุรกรรมทางการเงิน ก็ประมาณนี้ฝันแค่นี้เลย แต่ที่จำได้ครับเพิ่นบอกว่าเงินเต็มรถเลย เป็นรถตู้กระจกใส ทะเบียนนี่คือแนมเห็นเลยล่ะทะเบียนทะเบียนรถ เดี๋ยวขออนุญาตบอกทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถขนเงินนะครับเด้อที่ว่าแม่ ตั้มเราเห็นครับคือห้าสามแปดเจ็ด ห้าสามแปดเจ็ดครับนี่คือทะเบียนรถของ เม่ตั้มที่ฝันเห็นรถขนเงินห้าสามแปดเจ็ด งามบ่ผมตอบตามตรงครับคือ เลขสวยจริงครับแต่ถ้ามีโอกาสมา คงมีโอกาสมาน้อยมาก เพราะว่าที่ผ่านมาสามงวดสี่งวดมันติดศูนย์ทุกงวดครับถ้างวดนี้ติดศูนย์อีกเนี่ย จักสิว่าจะได้นะครับเนาะ ห้าสามแปดเจ็ดนี่คือตัวเลขที่เม่ตั้มฝันเห็นครับ แต่ที่ว่าผมเกริ่นเมื่อกี้ครับว่าติดศูนย์มาหลายงวดงวดนี้เม่ตั้มมันก็ฝันเห็นห้าสามแปดเจ็ด ที่ว่าเราเห็นเนี่ยถ้าว่าหากว่าติดศูนย์ครับเม่ตั้มบอกนะอาจจะเป็นศูนย์ห้าสาม หรือเป็นศูนย์แปดเจ็ด อันนี้คือเม่ตั้มเป็นคนบอกนะครับ เพราะว่า เราก็คิดเหมือนผมนี่แหละเพราะว่าสามงวดสี่งวดที่ผ่านมามันติดศูนย์มาเลย ห้าสามแปดเจ็ดนี่มันเป็นเลขงามมันอาจจะไม่ออกก็ได้ แต่ถ้าว่ามันมาเนาะมันอาจจะเป็นศูนย์ห้าสามหรือศูนย์แปดเจ็ด เราบอกผมนะ นี่คือตัวเลขของฝันของเรา ปกติเราจะฝันยาวเติบไปได้แต่ว่างวดนี้คือฝันสั้นๆมิดจัดเลย บุกหัวสิไปจะได้ต่อครับ แต่ว่าบอกกับเล่าครับแล้วก็บอกว่า งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราก็ได้พอสมควรหนึ่ง เราก็บอกว่าได้พอได้ใส่ครับได้พอได้ใส่เล่าเนี่ยคืออาจจะได้ได้ เยอะเติมประสันเนาะ ความฝันของเราครับ ผมบอกความฝันของเราเนี่ยคือมาประมาณสัก สามครั้งแล้วครับ แล้วก็เลขเขาทั้งสามครั้งแล้วก็สามครั้งนี่คือเป็นเลขสามตัวทั้งสามครั้งนะครับทั้งงวดนี้เขาอีกก็จะเป็นงวดที่สี่ของเม่ตั้ม นะครับกับรอบมีหน้ามันก็ได้งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมครับผม ตัวเลขของของผู้ใดครับที่ว่าเพิ่นฝันแม่นก็จะมาเล่าให้ฟังครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ มันเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนที่สำคัญเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับเปรียบเทียบกับความฝันของเจ้านี่เปรียบเทียบกับความฝันของเจ้านั่นเผื่อมันจะตรงกันบ่ แต่ที่สำคัญคือผมก็อยากให้มันตรงครับ จริงๆแล้วเนี่ยความคิดผมนะความฝันของแต่ละคนที่ทักมาครับจะยี่สิบ สามสิบคนก็สร้างครับ คือผมอยากให้ความฝันของแต่ละคนเนี่ยคือใกล้เคียงกันเพราะว่าจะได้ แบบว่าให้เรา ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นใช่นะ อย่างเช่นว่าบ่อยากให้ตัวเลขมันหลายมันหลายตัวมันสิสับสนครับ แต่ถ้าตัวเลขมันใกล้เคียงกันแสดงว่ามันก็มีโอกาสมาครับถ้าถูกก็คือถูกแต่ถ้าไม่ถูก ต้องตามอีกงวดหนึ่งนะครับ และกับบังเอิญมาความฝันของแต่ละคนครับที่ผมบอกมา มันก็ใกล้เคียงกันซะเหลือเกินครับ นะครับใกล้เคียงกันอะไรเลยแต่ที่สำคัญ มันก็ออกจริงๆครับมันกับบังเอิญผมนะครับเนาะบังเอิญมาเลขสามตัวบ่อยบ่อยเกินไป ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาถูกเลขสามตัวมากี่งวดแล้ว อันนี้คือแม่ตามมันถามผมเลยผมก็ตอบว่า ก็หลายงวดแล้วครับ สามตัวจังๆเนี่ยก็คือตรงๆเนี่ยก็คือพอมีนิดหน่อยแต่สามตัวโต๊ดเนี่ยก็คือ อาจจะหลายงวดแหละครับสามตัวโต๊ดสำหรับผมเนี่ย ผมกับบางเทื่อนะ กะโชคดีตรงที่ว่าแต่ละคนที่บอกฝันมาผมกับมีโอกาสที่ที่จะได้ วิเคราะห์ที่จะได้คิดเรื่องตัวเลขเนี่ยคือ ประมาณนั้นครับมีโอกาสที่จะถูกผมก็บ่รู้นะครับว่ามีโอกาสถูกหรือบ่ถูกเพียงแค่ว่า แค่ได้ฟังแล้วก็ผมก็แค่ คิดตามมาซื่อนะว่าของผู้ใดมันเป็นตาออกใช่นะ ผมก็เลยมีโอกาสข้อดีน้อยนึงครับแต่ถ้าจะให้จะให้ผมบอกว่ามันจะออกตัวนี้เด้อผมก็บอกบ่ได้ครับ กบหน้าย้ำตัวนี้ให้แน่ผมคงก็ย้ำบ่ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบของของแต่ละคนนะว่าเขาจะมาตัวนี้บ่ คือส่วนใหญ่ของแต่ละคนจะชอบเน้นเลขสองตัวเลขล่างซะมากกว่า ก็ดีครับก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามีมีโอกาสถูกหนึ่งในร้อยเนาะเลขล่างแต่ถ้าเลขสามตัวนี้คือมีโอกาสถูกหนึ่งในพัน ถูกหนึ่งในพันเลยแต่ว่าเมื่อเอื้อนผมก็ถูก ถูกหนึ่งในพันเลขโต๊ดใช่นะแต่กับบ่ได้ว่าเจ้าของซื้อเลขถูกหรอกครับแต่ว่าถ้าถูกจริงๆมันก็ต้อง ได้สามตัวตรงๆนะประมาณนั้นครับแต่แค่ความฝันของแต่ละคนที่ว่าผมเอามาเล่าแค่บังเอิญว่าเลขเข้าสามตัว เฉยๆครับ ส่วนที่อย่างก็คือเป็นแค่แนวทางครับเป็นแค่แนวทางเอาไว้เห็นทุกคนได้เปรียบเทียบไปซื้อครับ จะถูกหรือไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับคนหมุนฉลากนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันมานงวดนี้ครับอีกรอบนึงครับตัวเลขเลขรถนะครับเนาะเลขรถขนเงินห้าสามแปดเจ็ดแม่ต่ำมาตีส่วนตัวก็คือศูนย์ห้าสามกับศูนย์แปดเจ็ดที่ว่าเรามักส่วนตัว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันหมานขอบคุณหลายสวัสดีครับ